รีควิล
สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับฟ้า เคี้ยวข้าวอยู่ ข้าวติดปาก อร่อยจัด ส้มแวะกินข้าวกลางวันนะคะ ส้มกินเป็นไฟ sour cream เป็นไฟ sour cream ความจริงส้มส้มกินใช่ไหม แล้วตอนนี้ทุกคนในวงก็คือกินหมดแล้ว ฟ้า ทุกคนว่าฟ้าจะกินหมดปะ
ไม่หมดแน่นอน
นั่นดิไข่ของไก่แล้วก็เป็นไฟราย
ห่อกลับบ้านแน่
แล้วเดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวกันนะคะ แต่ว่าเราจะรอสมาชิกคนอื่นก่อน เมลตี้มาแล้วนะคะ มามาถึงนะคะ ก็สั่งเป็นไฟราย sour cream นะคะ เมนูประจำชาติ
ประจำชาติรีควิว
เดี๋ยวน้องโกะกำลังมาแล้วนะคะ ฟ้าบอกว่าฟ้าเหลืออีกสองคำ สองคำของฟ้า
สิบนาที
<laughs> อาหมวยตัวน้อยน่ารักมาก
ผมปังจริง
ว้าว เจ้าแม่ฟาร์มผมแห่งรีควิลนะคะ
ตอนนี้ก็ยังเหลือสองคำเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตัด
แล้วทำไมมันแบ่งครึ่งไปแล้วอะ ฟ้าบอกว่าฟ้าเหลือสองคำแล้วฟ้าก็กินไปคำหนึ่งแล้วมันก็เหลือสองคำเหมือนเดิม คุณครูคณิตศาสตร์ตอบโจทย์เรื่องนี้ด่วน พี่น้องๆเจนอัลฟาช่วยสอนคณิตศาสตร์พี่ด้วย ตอนนี้ส้มกำลังหลอกน้องมาซื้อชานมอยู่นะคะ เพื่อให้ทุกคนเตรียมเค้กนะคะทุกคน เสื้อน่ารัก กระโปรงก็น่ารัก
เออร้านเนี้ยน่ารักมากเลย
เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วจะไปทำผมกันนะคะส้มจะม้วนผม
ใช่ พี่ส้มยังไม่ทำผม
ของโกะอันนี้คือทรงอะไร
ทรงอะไรดีอะสาวจีน ที่ไม่จีน ที่
ตามนั้น
สวัสดีค่ะ ไอระผู้ขับไปครึ่งทางแล้วนะคะ แต่ว่ากลับมาบ้านใหม่ เพราะว่าลืมเค้ก แล้วก็ตอนนี้เอาเค้กแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะขับกลับไปใหม่นะคะ ซึ่งคิดว่าเวลาน่าจะฉิวเฉียดพอดีพอดีนะคะ เพราะว่าเผื่อเวลาไว้ค่อนข้างเยอะมาก แต่ว่าอาจจะไปเสียเวลาเวลาหาที่จอดรถ ก็เจอกันที่งานค่ะ
ส้มซื้อเป็นสองแก้วนะคะ มีโปรหนึ่งแถมหนึ่ง กินคนเดียวไม่แบ่งใคร แต่ถ้าใครมาขอซื้อก็จะคิด
ขอซื้อ
แก้วละห้าสิบบาท หัวการตลาด มันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละค่ะ อืม ของโกะก็เป็นชานมไข่มุก
เหมือนเดิมค่ะ
หลายคนอาจจะคิดว่าโกะชอบกินชานมไข่มุก แต่ความจริงคือโกะชอบกิน
ใช่ ชานมใส่บุกบุกเท่านั้น
ทำไมอะ
ก็บุกมันไอ้นี่
บุกมันไม่อ้วนเหรอ
ใช่
อ๋อ
แต่น้ำอ่ะร้อยวันร้อย
เออ ใช่ ป่ะเดี๋ยวจะกลับกันแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
Happy birthday
วันเกิดเมลตี้ค่ะ จัดรอบที่สองหลังจากเปิดเทอม
นะ
เบลตี้เป็นสีม่วงไปแล้ว
ใช่ใช่
เอ๊ะวันนี้วันเกิดใครคะสรุป
น้องโกนะคะ เตรียมตัวเซอร์ไพรส์อยู่
ใช่แล้วค่ะ
ต้องสแกนแล้วซื้อ
น้องโกไปไหนอ่ะ ซื้อแกนซื้อของ
โกไปซื้อชานมนะคะ พวกเราก็เลย
เตรียมตัวเซอร์ไพรส์อยู่
มีแผนไหม
จริงๆแผนง่ายๆมากเลยนะ ก็คือวางเค้กไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ไลน์เป็นบอกส้มใช่ปะให้ส้มพาโกเดินมา พวกเราก็คือ
หายไปอยู่อ๋อ
ไปหลบหายไม่อยู่
แล้วพอส้มเดินมาก็อุ๊ยอะไรอ่ะ
แล้วก็ค่อยเดินมา Happy Birthday ใช่
เราก็ค่อยแบบกระโจนออกมา
แล้วมันหลบเนียนไหมเนี่ย
เราอาจจะต้องไปหาที่หลบตรงอื่น
ไม่รู้ไหมเราใต้โต๊ะใต้โต๊ะแถวนี้
อาจจะไปหลบ
โอ้ใต้โต๊ะ
ตรงนู้นก่อน แล้วพอส้มมาเราก็ค่อยเปิดประตูเข้ามาแล้วก็
ไปอยู่ลานจอดรถ
แต่ว่าคือวางของไว้ตรงนี้ก่อนนะ วางให้แบบว่า แต่ต้องมั่นใจก่อนว่า เราจะไม่มีคนมาแอบหยิบ ถ้าเราไม่อยู่กันทุกคน
รอดไหมนี่
วางไว้แล้วก็หายไป แล้วโกะกลับมาโกะก็จะอะไรอะพี่อย่างเงี้ยแบบอะไรอะ
เออน้องดูไม่น่าตกใจอ่ะ
โกะก็จะงงว่า คืออะไรหรอ แค่นั้นเอง แล้วเราก็ค่อยโผล่มา Happy birthday to you น้อง
ทำไมคุณถึงอยากเข้าอ้าว
อันนี้คือคนสัมภาษณ์งาน
คลิปสัมภาษณ์งาน
อะไรนะ
สัมภาษณ์งานเด็กใหม่
สวัสดีค่ะ
สัมภาษณ์งานเด็กใหม่อยู่อันเนี้ยโดนไล่ออกไปแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างคะโดน
อ้าว
เออเป็นคนสัมภาษณ์แทนแล้ว
ท่านประธานมาพอดีท่านท่านประธานมานั่งเปิดโต๊ะ
ต้องสัมภาษณ์งานเลย เปิดโต๊ะ ประธานซื้อน้ำมาสองแก้ว
ว้าว
คนเดียว ใช่
อ่ะอันฝ่าย เอช อาร์ หรือเออประธานจะสัมภาษณ์งานเด็กใหม่
อันนี้เป็นประธานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนัดยืนอยู่นี้
เอาเป็นเลขาเลยค่ะ
อ๋อ อ่ะเริ่มเริ่มได้
เหมือนมาก
อันนี้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อยูโกะค่ะ มาสมัครเป็นเอ่มคนล้างจาน
คุณรู้ไหมธุรกิจผมทำเกี่ยวกับอะไร
น่าจะ
น่าจะ
น่าจะ เออดูจากโหงวเฮ้งแล้วเนี่ย น่าจะขายรองเท้าป่ะ
งั้นพี่ปิดโงเฮงพี่แป๊บ ทำไมผมต้องรับคุณเข้าเลยคุณจดคุณจดไว้ด้วยนะ
ก็เป็นคนชอบล้างจาน
อ๋อแล้วอันนี้คืออะไรนะ
ผู้สัมภาษณ์ที่ตกงานไปแล้ว
ไม่อยากทำงาน
อันนี้
Candidate number one
แล้วคุณมาสัมภาษณ์ทำไม
เอา
มาเป็นเพื่อน
เพื่อนกันค่ะ
อ๋อโอเค
รับไหมคะ
บอกว่า ทำไมต้องแบบรับคุณแล้วทำไมไม่ต้องรับคุณ แต่ว่าทำไมต้องเลือกเรา
เพราะว่า เราแบบว่า เอ่อดิฉันเนี่ยมีความสามารถในการล้างจานเป็นอย่างสูงค่ะ ส่วนคนนี้แค่ดูทรงก็เป็นแพนด้า น่าจะทำอะไรไม่ได้นอนอย่างเดียว รับเราถึง
มีอะไรจะแก้ตัวไหม
ลากำ
ไม่มี
อ้าว
รับน้องหนูเถอะค่ะ
อ้าว
แผนกล้างจาน รับไหม เห็นว่าไงบ้าง
ไม่ได้ฟัง เอาที่ประธานสบายใจเลยค่ะ
รับรับรับไล่ไล่ไอคนนี้ออกไปด้วย อย่าอย่าให้เข้ามาในบริษัทอีกนะ ไล่ไล่ออก ผมไล่คุณออก
จริงๆแล้วเขาแอบคบกันนะ
อุ้ย เชื่อมโยงนะ
พี่นะพี่นะ
จังหวะชุลมุน
น้องฉัน
น้องฉัน
รับไหมคะอันนี้รับเลย
รับเลยให้แบบให้เลย อันนี้ยังไงก็ อันนี้ค่ะจะเป็นพนักงานดีเด่นคนต่อไปของบริษัทเรานะคะ
เออ
Happy birthday
ของขวัญฉลองรับเท่าเข้าทำงาน
ยูโกะเดย์นะคะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรหนูต้องทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่เสร็จอย่าเพิ่ง
โอ้เขายังไม่ได้จุดให้อ๋อ
อยากไม่เจอ เฮ้ย เอามาจริงปะเนี่ย
มีอะไรอีกเนี่ย
เอากี่ดอกเอาเทียนกี่อัน
อันเดียวพออันเดียวอันเดียวสวย
เดี๋ยว ปักตรงไหนปักตรงไหนปัก
อย่าลืมปักกลางชื่อ
อย่าลืม go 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 it's my birthday มันมันจะกลางชื่อนะหนึ่งสอง
อันนี้ อันนี้
เอามาจริงปะวะ
ท่านประธาน
ท่านประธานค่ะ
อ๋อ
ประธานคะช่วยจุดเปิดพิธีหน่อยค่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวเล็บพัง
อย่าเผาดิฉันนะคะ
ไม่เผาค่ะ
เชอรี่ด้วย
เย้
Happy birthday to you Happy birthday
to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐานด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อาปาเทียน
งู
แล้วทำไมแบบดูเปียน้องดิ น้องผูกเป็นโบ
เป็นของขวัญให้พี่ๆไง
ขอให้น้องโกะมีความสุขนะคะ
ขอบคุณค่ะรวยๆอันนี้อยากได้เลย
ไม่ได้กินชานมวันละหนึ่งร้อยแก้ว โอ้โห
ตอนนี้แสดงกันเสร็จแล้วนะคะทุกคน ชานมส้มแก้วแรกหมดแล้วค่ะ เหลือแก้วที่สองรอต่อคิวอยู่นะคะ คุณแถมนะคะ เป็นไงบ้างคะ ขึ้นขึ้นเวทีหลังสองเดือนผ่านไปอุ้ยเบตี้
รู้สึกว่าได้ใช้กล้ามเนื้อขาขากล้ามเนื้อขาอีกครั้งค่ะ
ยังยังยัง
สนุกค่ะ
ไอ้ยกบเลย
สนุกค่ะเต้นผิดนิดนึง
สนุกค่ะโดนส้มไล่ลงจากเวทีมา
Fake news นะคะทุกคนรอดูในคลิป vlog วันนี้นะคะ ตอนท้ายๆว่าไม่ไม่มีไม่มีไม่มีจริงๆ
ไปหาดูเอาเอง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะรอเวลานะคะ โดยการปล่อยให้ member นะคะ relax ก่อนแล้วก็จะออกไปขายของกันอีกรอบ โดยที่ไม่มีแม่ ไม่มีอยู่ไม่มีกลับบ้าน ฟ้าไปไหนเนี่ย ตามนั้น
ตอนนี้
เนี่ย
กำลัง
ยูทูบเบอร์
วุ่นวายกับ ขนตาฟ้า
นี่ ติดไม่เป็นนะคะติดขนตาไม่เป็น
ขนตาฟ้า
ติดเป็นแต่แบบ
ขนตาฟ้าแต่สีดำ
ติดเป็นแต่แบบแม่เหล็กนะคะ แบบนี้ติดไม่เป็น
มา
ไงสวยไหมคะ
หนึ่งสองสามปึ้ง
สองสามปริ้งอุ้ย
ตาปือเลย
ตาปรือ อุ้ย สวยมากช่วงไปเป็นช่างติดขนตาได้
นี่นี่กล้องกล้องดูนี่กล้องดูนี่
อะไรอ่ะ
ไปอยู่บนหัว
เส้นนี้ช่างคะ ช่างทำอะไรคะ
ช่างคะแปลกๆทำไมติดที่ตาไปอยู่บนหัว ว่าหมวกจะอยู่
อันนี้จะทำอะไรใส่หมวกขึ้นแสดงเหรอ
ใช่ก็จะทดสอบค่ะ โอ้ย
โอ้สุดยอดหน้าม้ากับหมวกไม่กระดิกเลย
หน้ามากับหมวก อันนี้จะทดสอบทั้งหมวกทั้งหน้ามานะคะว่าไม่กระดิก มันเริ่มกระดิกแล้ว
ตอนแรกตอนแรกเริ่มกระดิกตอนนี้เริ่มกระดิกแล้ว
เดี๋ยวกว่าจะแสดงอะไรแล้ว
ไหลลงไปข้างหลัง
ก่อนแสดงว่าติดไหม น่าจะรอดอยู่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ดีลองบวย บวยใส่หมวกใหม่สิ
ไว้มีพ็อปอะไรอีกนะ
ใส่หมวกใหม่สิ
ไม่มี มีหมวก
พี่ไม่อนุมัติถ้าน้องจะใส่อันนี้ขึ้นน้องขึ้นในนามของตัวเองไปเลย อย่าใช้นามบริษัทของพี่พี่ไม่อนุมัติ
หนาว
หนาว
หนาวไหมล่ะ
หนาวไหมล่ะ
ขนาดนี้แล้วไม่หนาวตรงไหน เอาอะไรมาไม่หนาวใช่ไหม
อืม โดนขู่จัง
ทุกคนนะคะทุกคนลุมลุมอยู่ในหัว
หัว
หน้าม้าแตกแล้วฟ้า
อ้าว
บ้า
ความล้มเหลวทางหน้ามา
ของโรงเรียนทั้งนั้นมา
เนี่ยเนี่ยขนตรงขนตา
ดูวุ่นวาย
จริง
อะไรผมยาวเฟ้ย
ผมปูผมยากมาก
ขาจับอยู่ ใครอ่ะ ขาแฝดขาแฝด
ดูนี่เหรอ
แอดมินไอจี
ไปรษณีย์แห่งความฝันเปิดทำการแล้วค่ะ
พี่ร้อน พี่ร้อน
คือ
หาอะไรมาพัดให้พี่เร็ว
คือคนอื่นกำลังแบบตั้งใจจัดบูธอยู่
ไม่เอาที่จะเอาไปที่ฟ้าถืออยู่
อะไรวะ
เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว
รอนานแล้วเนี่ย เก่งมาก ช่วงนี้พนักงานของเรา ขยันมากนะคะ
มี ซี อี โอ แบบนี้บางทีเราก็อาจจะต้องเกิดการปฏิวัติกันเกิดขึ้นนะคะ
ไม่ อันอันนี้ก็เป็นโอตะเหมือนกัน โอตะเขากลับมาอยู่ตรงนี้แล้ว
ถามเจ้าของ
ฮะ อ๋อ
ทำไมไม่ยอมฟังบีฟ
ไอ้ปุ้ยไม่ยอมฟังปี๊บ
ก็ผมผมนี่ไงที่ตรงกับใจของคุณก็คือผมนี่แหละครับเรื่องราวดีๆในชีวิตผมเพราะวันนั้น
กล้องมาตามด้วยอ่ะ
ง่วงแล้วค่ะง่วงหิวหิวหิว หิวหิว
แล้วอ่ะแบตเหลือห้าแล้วอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เขาไม่ปล่อยเรากลับบ้านค่ะ ยังไม่ได้กลับบ้าน
เดี๋ยวคะพี่
ฮะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ
อืมไม่มีอะไรค่ะ แต่ว่าคือวงพี่จะอยู่ค่ะ อื่นกลับหมดแล้วพี่จะอยู่
เขาไม่อยู่กันแล้วค่ะมีแต่เราเนี่ยแหละที่อยู่
จะได้กลับบ้านแล้ว
กล่าวไปให้กลับมาที่พวกนี้ก็ยังจะอยู่
รีควิล